เดากันสนุกไหมเอ่ย <laughs> อ่าบางคนอ่านแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจ ใช่ไหมเพราะว่าข้อสอบยังเรายังไม่ได้เรียนรู้ว่า อะไรหมายถึงอะไรบ้าง และเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ในหลักสูตรครั้งนี้ มีอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ มีอะไรที่เราจะไปประยุกต์ใช้ปรับใช้กับตัวเองได้บ้าง นะครับ ก่อนไปเรามา ดูก่อนดีกว่าว่าเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยตัวองค์ประกอบของเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนจะมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องความรู้ความสามารถทั่วไปของลูกเสือไซเบอร์ที่จำเป็นที่ต้องมี นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของภัยคุกคามความเสี่ยงต่างๆ เราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร หรือถ้าเจอ เว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม เว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงต่างๆนะอาจเป็นอันตราย เราจะแจ้ง กับใครได้บ้าง รวมไปถึง ถ้าน้องๆโดน กระทำ นะเป็นผู้ถูกกระทำอาจจะโดยการ ไปโพสต์ในบอร์ด บ้าง มีใครแกล้งเพื่อนบ้างไหม ไม่มี อ่าถ้ามี เดี๋ยวเราก็จะมารู้ว่าถ้าน้องไปทำ นะน้องจะผิด ตามพรบอย่างไรบ้าง ถ้า เราโดนแกล้งเราจะไปแจ้งที่ไหน นะครับ ไปแจ้งที่สำนักงานตำรวจเอ่อไปแจ้งตามสน.นี่เขามึนเลยนะ เดี๋ยวบอกให้ว่าจะไปแจ้งที่ไหน มาเรียนรู้ถึงเรื่องของพรบด้วยนะครับพรบในแต่ละมาตรา เขา มีการบัญญัติไว้ว่าอย่างไร แล้วก็สุดท้ายเรื่องของจริยธรรม เราจะใช้อินเทอร์เน็ต ใช้เทคโนโลยีอย่างไร ให้ ให้เอ่อ ให้อยู่ในจริยธรรมให้อยู่ในคุณงามความดี อยู่ในวัฒนธรรมของ เราคนไทยนะครับ เนื้อหาหลักๆก็จะมาดูนะในเรื่องของวัตถุประสงค์ต่างๆสถิติภัยคุกคามนะปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างประเภทภัยคุกคามเป็นอย่างไร เราจะหา บุคคล ผู้จดทะเบียนเว็บไซต์ รวมไปถึงหาเพื่อน หาเพื่อนได้อย่างไรบ้างอาจจะแบบเริ่มต้นด้วยที่อีเมล หรืออาจจะเริ่มแค่ชื่อบางชื่อเราก็สามารถหาได้ นะครับ เรื่องของการใช้ Search Engine ทุกคนรู้จัก Google ใช่ไหม อาจารย์สั่งรายงานมาเสร็จปั๊บเข้า มีใครหารายงานเองในห้องสมุดบ้างไหม ไม่มีแล้ว เข้า Google อย่างเดียว มาเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะใช้ Google อย่างไร ให้ได้ผลลัพธ์ได้ดีมากขึ้น แล้วก็เรื่องของ สังคมออนไลน์ เครือข่ายออนไลน์พวก Facebook ต่างๆ เราจะใช้งานอย่างไร อ่ะมาดูถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ของลูกเสือไซเบอร์ก่อน ก่อนจะไปวัตถุประสงค์ เรามาเรียนรู้ก่อนว่าลูกเสือคืออะไร ลูกเสือก็คือเยาวชนน้องๆนี่แหละ เราทุกคนนี่แหละ อายุตั้งแต่ แปด ถึง ยี่สิบห้า ปี ไม่ว่าจะชายหรือหญิง และได้รับการอบรม ในหลักสูตรของลูกเสือที่เรียนรู้ถึงหลักการวิธีการและวัตถุประสงค์ต่างๆ นี่คือความหมายของลูกเสือ ไซเบอร์ล่ะ ไซเบอร์คืออะไร ไซเบอร์คือโลกของสารสนเทศ โลก ข่าวสารที่ไร้พรมแดน พอสู่บนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วไม่มีคำว่าประเทศละ เราสามารถไปได้ทุกที่ เพราะนั้นเมื่อมารวมกัน ลูกเสือไซเบอร์คืออะไร ลูกเสือไซเบอร์ จะมา ช่วยในเรื่องของการที่ให้น้องๆสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างถูกต้อง สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆลงไปสู่ เพื่อนๆ เอาเอาง่ายๆให้เพื่อนๆก่อน สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างถูกต้องปลอดภัย ไม่ใช่ อยากเล่นเกมอะไร เล่นปังย่าอยากโกงลม โหลดโปรแกรมโกงลมมาเสร็จปั๊บโดนซะเองอย่างเงี้ย อ่าไม่เอาหัวเราะเนี่ยโหลดแน่นอน อ่าพอเรารู้แล้วเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรจะป้องกันเพื่อนอย่างไร นะครับเราก็ช่วยสอดส่องดูแลให้ด้วย เพราะทุกวันนี้ มากมาย บางทีเพื่อนเราซะเองโดนแกล้งบ้าง บางทีมีข้อความที่ไม่เหมาะสมบ้าง เจอ อะไรหลายอย่างที่มันผิดกฎหมายอยู่โลก แล้วเราต้องการที่จะแจ้งใครสักคน ไปแจ้งตำรวจสน.ช่วยได้ไหม ไม่ได้ บางทีน้องโดนแฮกเกมน้องไปที่ไหนไปสน.เขารับแจ้งไหม ไอ้ดาบ กาตานี่มันคืออะไรอ่ะไอ้ไม้กอล์ฟบวกหกบวกเจ็ดมันคืออะไรอ่ะไม่รู้ อ่ะก็จะมาเรียนรู้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ลูกเสือไซเบอร์จะต้องสร้างความตระหนักให้กับตัวเองให้รู้ถึงความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลการใช้ข้อมูลสารสนเทศ มีแนวร่วมสร้างความมั่นคงสามัคคีและจิตสำนึกที่ดีต่อสถาบัน สถาบันชาติเรามีอะไร สาม สามสถาบันหลัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ลงไปได้แล้วก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างเหมาะสม มีจริยธรรม นะครับคุณธรรมแล้วก็ศีลธรรมอันดี